แรมโบ้อีสาน ฟ้อง มหนึ่งหนึ่งสอง อมรรัตน์ เจ้าตัวไม่หวั่น ฝากไปบอกนายแบบนี้ สุพร หอบหลักฐานเตรียมฟ้อง สสอมรรัตน์ พรรคก้าวไกล อภิปรายโจมตีพลเอกประยุทธ์ ทั้งพรบคอม มหนึ่งหนึ่งสอง วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น รายงานว่า นายสุพร อัฏฐาวงศ์ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เตรียมนำพยานหลักฐานเข้าแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษ นางอมรรัตน์ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล เนื่องจากมีพฤติกรรมทั้งในการอภิปรายและหลังอภิปราย ที่ใช้คำพูดกล่าวหาโจมตีนายกรัฐมนตรี และยังมีการนำไปโพสต์ในสื่อโซเชียลมีเดีย พร้อมกันนี้ยังมีการนำหลักฐานการใช้ถ้อยคำภาษาที่ก้าวล่วงสถาบัน ซึ่งจากการหารือของฝ่ายกฎหมายและวอลลุ่มรัฐบาล เห็นว่าจะต้องมีการดำเนินการแจ้งความกับสสคนดังกล่าว ในคดีเกี่ยวกับความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ และความผิดเกี่ยวกับประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง นอกจากนี้ยังพบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการชุมนุมของกลุ่มมวลชนที่มีพฤติกรรมในการสนับสนุนการก้าวล่วงและจาบจ้วงสถาบัน นายสุพรยืนยันว่า นายกรัฐมนตรีไม่ได้มีการกำชับหรือสั่งการให้ดำเนินการในเรื่องนี้ แต่ในฐานะที่ตนเป็นหนึ่งในทีมกฎหมายและวอลลุ่มของรัฐบาลจึงเห็นว่าพฤติกรรมดังกล่าวมีความผิด เข้าข่ายในการกระทำความผิดกฎหมาย จึงจำเป็นต้องแจ้งความเพื่อดำเนินคดี โดยตั้งข้อสังเกตว่าพฤติกรรมของนางอมรเหมือนกับการพาพาปากไปหาคุก การดำเนิน การดำเนินการดังกล่าวเพื่อเป็นตัวอย่างไม่ให้สสท่านอื่นกระทำผิดกฎหมายหรือมีพฤติกรรมเลียนแบบ ขณะที่นางอมรรัตน์ได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กว่าให้เร็วถ้าคิดว่าตัวเองเป็นผู้เสียหาย แต่จะให้ดีบอกนายให้หักล้างข้อกล่าวหาในสภาจะดีกว่า นอกจากนี้ยังระบุอีกว่า นอกจากจะตอบคำถามไม่ตรง และไม่ยอมแสดงหลักฐานเพื่อแก้ข้อกล่าวหาแล้ว ยังใช้วิธีเบี่ยงเบนประเด็นกับผู้ที่ทำหน้าที่ตรวจสอบ ข้อกล่าวหานายกว่าหนีภาษี ไม่ได้นำมารวมเป็นเงินได้พึงประเมินเสียภาษี พงดเก้าสิบเลย หลังพ้นตำแหน่งจากกองทัพ เรื่องนี้ปปช.เคยชี้มูลความผิดของอดีตรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทย กรณีรับผลประโยชน์อื่นใดเกิน สามพัน มาแล้ว เมื่อมาเป็นนักการเมืองต้องอยู่ภายใต้บรรทัดฐานเดียวกับนักการเมืองด้วยกัน เจ๊เจี๊ยบรับแล้ว บอกขำเต่าเดินหนี ต้นเหตุบิ๊กตู่งอน เดินออกจากห้องประชุม เจ๊เจี๊ยบรับแล้ว บอกขำเต่าเดินหนี ต้นเหตุบิ๊กตู่งอน เดินออกจากห้องประชุม ในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรที่มีนายชวนหลีกภัย ประธานสภาผู้แทนราษฎร เป็นประธานการประชุม พิจารณาบัญญัติการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลต่อเป็นวันที่สาม พลตำรวจเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ในฐานะผู้กำกับนโยบายพัฒนาภาคใต้ได้ลุกขึ้นชี้แจง การอภิปรายไม่ไว้วางใจของนายประเสริฐวงศ์สลานุวัฒน์ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล อภิปรายพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษภาคใต้ โครงการสร้างนิคมอุตสาหกรรมจะนะ ระหว่างชี้แจง พลตำรวจเอกประยุทธ์ได้ตัดบทตัวเอง โดยระบุว่าผมคงตอบแค่นี้ดีกว่า เพราะตอบไปก็ไม่มีคนฟังหัวเราะกันอยู่ พอแล้วขอบคุณครับ ก่อนเดินออกจากห้องประชุม ทำคนสงสัยฝ่ายค้านที่หัวเราะระหว่างการชี้แจงของพลตำรวจเอกประยุทธ์เป็นใคร จนทำให้พลเอกประยุทธ์ทิ้งไมค์เดินออกจากห้องประชุมทันที ล่าสุดมีสสโพสต์พร้อมภาพรับแล้วระบุว่าขำเต่าเดินหนี ไม่ใช่ใครที่ไหน สสเจ๊เจี๊ยบ นางอมรรัตน์ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนั่นเอง ทนายอานนท์ติดหนึ่งในร้อยนิตยสารไทม์ยกย่องผู้สร้างความเปลี่ยนแปลงในไทย ทนายอานนท์ติดหนึ่งในร้อยผู้นำรุ่นใหม่มีศักยภาพ สองห้าหกสี่ หลังเป็นแกนนำม็อบต้านรัฐบาล เรียกร้องพยายามปรับโครงสร้างอำนาจ และตอนนี้กำลังถูกจับกุมความผิด มหนึ่งหนึ่งสอง และ มหนึ่งหนึ่งหก วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ นิตยสารไทม์มีการจัดอันดับ ไทม์ เน็ก ไทม์ ร้อย เน็ก ประจำปี สองห้าหกสี่ นับเป็นปีที่สองในการจัดอันดับโดยยกย่องคนที่เป็นผู้สร้างความเปลี่ยนแปลง และกำหนดอนาคตของโลกในสาขาต่างๆกัน ทั้งศิลปิน ผู้นำ นักรณรงค์ นักคิด และผู้สร้างปรากฏการณ์ที่สำคัญต่างๆในโลก ซึ่งในอันดับต่างๆเหล่านี้มีคนดังอยู่มากมาย เช่น จอห์น เดวิด วินสตัน พระเอกจากภาพยนตร์เรื่อง เทลเน็ต ฟอเรนพลัก นักแสดงชาวอังกฤษผู้มาแรงที่สุดจากเรื่อง Little Women มาคัส เรชฟอร์ด นักฟุตบอลจากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และนักกิจกรรมด้านการรณรงค์ต่อต้านเรื่องความยากจน ทั้งนี้ผลการจัดอันดับ ปรากฏว่ามีชื่อของนายอานนท์นำภา แกนนำม็อบราษฎร ซึ่งถูกจัดอยู่ในหมวดผู้นำ โดยที่ทนายอานนท์เป็นหนึ่งในผู้นำรุ่นใหม่ที่มีศักยภาพ เป็นคนที่เคลื่อนไหวการเมืองมาตั้งแต่ปี สองห้าหกสาม และในตอนนี้ยังถูกจับกุมในความผิดมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และ หนึ่งหนึ่งหก สำหรับบุคคลอื่นที่ติดอันดับอยู่ในกลุ่มของผู้นำนั้น มีทั้งเซเวนลาน่า ผู้นำการประท้วงโค่นล้มรัฐบาลเผด็จการของนายอเล็กซานเดอร์ ลูกาเชนโก แห่งเบลารุส จอห์น ออฟ ออสฟอร์ด สมาชิกวุฒิสภาของสหรัฐอเมริกา วัยเพียง สามสิบสี่ เป็นต้น ประเสริฐพงษ์ถล่มนิพนธ์ ล้วงข้อมูลเปลี่ยนสีผังเมือง ยืมมือเครือญาติร่วมมือกลุ่มทุนกว้านซื้อที่ดินนิคมจะนะ อาจเป็นโครงการนายทุนคิดทหารทำ นักการเมืองหาผลประโยชน์ วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ เวลา สิบห้านาฬิกา ที่รัฐสภาในการประชุมสภาผู้แทนที่มีนายสุชาติตันเจริญ รองสภาคนที่หนึ่งเป็นประธานการประชุม พิจารณาญัตติการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคล ต่อเป็นวันที่สาม โดยนายประเสริฐ สส บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล อภิปรายนายนิพนธ์ บุญญามณี รัฐมนตรีช่วยกระทรวงมหาดไทย ไม่มีความซื่อสัตย์เอื้อประโยชน์ให้กับตนและพวกพ้องว่านิคมอุตสาหกรรมจะนะ จังหวัดสงขลาหรือเมืองต้นแบบอุตสาหกรรมก้าวหน้าแห่งอนาคต เป็นโครงการที่มีผลประโยชน์แอบอยู่เบื้องหลังของนักการเมืองใหญ่อยู่ในพื้นที่ โครงการนิคมอุตสาหกรรมจะนะแท้จริงไม่ใช่โครงการที่จะมีการพัฒนา แต่เต็มไปด้วยการทำลายทรัพยากรอาชีพเศรษฐกิจ และพี่น้องชาวจะนะ กระทบการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ทั้งการล่องเรือดูปลาโลมาสีชมพู ธุรกิจเลี้ยงนกเขาแข่งขัน ธุรกิจเกี่ยวเนื่องที่สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ ไม่ต่ำกว่าปีละ หนึ่งร้อยถึงห้าร้อย ล้านบาท ก็คงจะเป็นแค่ตำนานให้ลูกหลาน นายนิพนธ์บุญญามณี ในฐานะนายกอบจ.สงขลาขณะนั้น ได้แถลงต่อสภาอบจ.ไว้วันที่ ห้า กันยายน สองห้าหก สอ ห้าห้าหก ว่าจะพัฒนาพื้นที่พลังงาน ท่าเรือน้ำลึกอุตสาหกรรมในพื้นที่อำเภอจะนะ นานาหม่อนเทพา ซึ่งคนในพื้นที่รู้กันดีว่ามีการเอางบอบจ.ไปลงในพื้นที่อำเภอแถบนั้นมากผิดปกติ กระทั่งต่อมาวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกหนึ่ง เพื่อหารือ หรือแนวทางการพัฒนาเศรษฐกิจของ สี่ อำเภอของจังหวัดสงขลา ผ่านการลงทุนขนาดใหญ่ของเอกชน โดยยกระดับให้เป็นอุตสาหกรรมพลังงานครบวงจรหรือ Energy Complex จนนำมาสู่มติครม.วันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกสอง ซึ่งเป็นมติครม.ทิ้งทวน คสช.หลังจากการเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนา สองห้าหกสอง ในช่วงที่อยู่ศูนย์ในช่วงที่อยู่ในสุญญากาศ ระหว่างการตั้งรัฐบาลใหม่ โดยได้มีความเห็นชอบขยายผลโครงการเมืองต้นแบบสามเหลี่ยมมั่นคง ยืนยงมั่งคั่งไปสู่พื้นที่อำเภอจะนะ ดังนั้นการที่นายนิพนธ์ให้ข่าวโครงการนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองห้าห้าเก้า นั้นผิด เพราะเป็นตัวนายนิพนธ์เองที่เป็นคนวิ่งเต้นเอาโครงการจะนะไปสอดใส่โครงการเดิม เพราะโครงการเดิมตามมติครม.สองห้าห้าเก้า มีแค่พื้นที่ คืออำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนคร จังหวัดนราธิวาส และอำเภอเบตง จังหวัดยะลา แต่ไม่ได้มีอำเภอจะนะรวมอยู่ด้วย นายประเสริฐพงศ์กล่าวว่ารัฐ รัฐบาลนำโดยศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือสอบต.ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นประธาน ขายฝันกับชาวบ้านว่าจะมีการลงทุนบนพื้นที่ หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม ไร่ เม็ดเงินลงทุน หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยแปดสิบ ล้าน จะเกิดอุตสาหกรรมหนักอุตสาหกรรมเบา เมืองที่อยู่อาศัยอัจฉริยะ ศูนย์รวมและกระจายสินค้า โรงไฟฟ้า สามพันเจ็ดร้อย เมกะวัตต์ และอื่นๆอีกมากมาย มีการโฆษณาว่าจะมีการจ้างงานในพื้นที่ หนึ่งแสน อัตรา ซึ่งเป็นไปไม่ได้ เพราะหากประเมินจากสถานการณ์ปัจจุบันจะเห็นชัดว่า ต่างชาติหนีหายไม่มาลงทุน เนื่องจากเศรษฐกิจย่ำแย่ รัฐบาลล้มเหลว เป็นเผด็จการสืบทอดอำนาจ มีโรงงานปิดไปแล้วมากมาย ฝากรบกวนกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และก็สั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ